ป่าปืนเราได้ขึ้นประจำการแล้วครับป่าปืนนะครับ มาดูกันนะครับผม ว่าจะ ติดขัดอะไรไหมนะครับ ขาเข้าทุลักทุเลนิดนึงนะครับ เป็นดินทรายนะครับผม พื้นที่เราเป็นดินทรายครับ มาเลยนะครับผมป่าปืนขึ้นแล้ว ขึ้นรถแล้วนะครับผม มาเลย โอ้ แรงดีครับแรงดีแรงดีครับแรงดี โอ้สุดยอดครับ โอ้ อ๋อติดแล้วครับติดแล้วท่านผู้ชม ติดแล้วฝุ่นตะลุ่มเลย โอ้แรงยังดีแรงยังดีนะครับผม ไงกุ๊บครับไงกุ๊บ ไงกุ๊บซาวนะครับไงกุ๊บซาว สุดยอดนะครับ โอ้ดู ครับ ดูกันนะครับจะออกได้ไหมสันนะ ตอนนี้ถอยอยู่นะครับ ตอนนี้เราถอยนะครับ โอ้โห ภาพกีฬามันๆนะครับติดแล้วครับติดแล้ว โอ้ ติดแล้วครับท่านผู้ชม ไงกุ๊บเลย โอ้ติดแล้ว โอ้ควันนะ ควันวิ่งหนีควันมัน ติดแล้วครับ ยาเขียวนะครับหนัก ตอนรถหนักมันไปได้อยู่เนาะ รถเบาแล้วมันฟรีแล้วนี่รถเบามันฟรีแล้วครับผม โอเคครับผมตามเราชมครับ มาดูผลงานนะครับป๋าปื๊ดทำอะไรไว้ ต้อง ฝนต้องทำไงเนี่ยเอาเสียม มากลเหรอเอ้ยเอาเสียมมาขุดเหรอ
เตรียมมากดหนีคนกรุงเทพแน่นอนเลยนี่
นะครับดู ลึกพอสมควรครับ ก็ขุดนะครับต้องขุด หรือเปล่าไม่รู้ เผื่อรถอาจจะมีแรงนะครับ จะขึ้นได้เองไหม มาติดตามชมนะครับ ถอยนะครับตอนนี้เราถอยอยู่นะครับควันดำเลยครับควันดำ โอ้รถมันเบานะครับรถมันเบา ลงตู้ไปเยอะแล้วครับผม ลงตู้ไปเยอะแล้วขยมหน่อย โอ้แรงดีครับแรงดีครับ ยักษ์เขียวเราแรงดีครับแรงดีมากขึ้นได้แล้วนะครับขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้วนะครับ ควันตะลุ่มเลยนะครับควัน ไงกุ๊บครับไงกุ๊บพี่น้อง โอ้ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว ต้องเบี่ยงออกนะครับเบี่ยงออก <laughs> พี่มันเกิดไปเอาเสียมมากลดิ
ยี่ว่าหัวหล่อเลยเสียมาคน
ครับ <laughs> เอาเป็นมุกเนาะครับตอนนี้เราถอยมานะครับ
แม่นว่า
เอาตอนนี้เราจะถอยเพื่อเอาตู้ไปลงอีกฝั่งหนึ่งครับนุ่นอีกข้างหนึ่ง ข้างซ้ายเรายังมีตู้ยังไม่ได้ลงครับ24 ใบนะครับผม นี่ครับ ต้องเร่งสู้นะครับมาติดตาม ชมใกล้ๆนะครับ ยาวเลย ครับสุดยอดมากครับผม โอเคครับผม น่าจะไม่มีปัญหาแล้วน่าจะไม่ติดแล้วในฝั่งนี้มันดินมันจะแน่นอยู่นะครับผม ฝั่งนี้ดินแข็งแล้วนะครับผม โอเคครับผมติดตามครับ เอา ยังติดอยู่นะครับ พยายามเมื่อกี้ไม่เป็นไรนะครับผม ติดแล้วอยู่จึกเลยครับ ตอนนี้ครับผม โอเคครับ